สวัสดีค่ะพ้อกับสวนทิวหนองหวายคือเก่าเนาะค่ะ สวนทิวหนองหวายรายงานตัว มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงสวนข้างล่างค่ะ สวนข้างล่างกับปลูกบักเขือไว้ค่ะ มะเขือ พ่อบ้านกำลังเฮ็ดหยังอยู่ แล้วกำลังหดค่ะ เอาน้ำหมัก น้ำหมักมูลวัวที่เราเฮ็ดไว้เนาะค่ะเนาะ มาหดนี่ค่ะบักเขือกำลังงามค่ะ ตอนนี้หมองนี้เฮากะ มาขุดหญ้าขุดค่าออกให้มันเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่สิบำรุงดูแลบักเขือ นี่ค่ะ แม่บ้านช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เสียหญ้าให้ปานใดจ้า ก็ยากหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ พ่อบ้านก็สิดูแลสวนอยู่ประมาณว่าผู้เดียว แต่พุ่นน่ะค่ะป่าข้าวโพดหมองพูนข้างหัว เฮาก็มาปลูกข้าวโพดเดี๋ยวสิพายางไปเบิ่งจ้า แต่ตอนนี้ดูมะเขือของเราก่อนอู้หลายต้นอยู่ค่ะ เป็นห้าสิบหกสิบต้นนะจ้ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ ที่ว่ามาสางหัวสางสวนออกเนาะค่ะเนาะ ก็มาปลูกข้าวโพดจ้ะ ข้าวโพดเอาไว้อยู่ไว้กินนี่แหละค่ะ ข้างๆสานี่ก็สิปลูกคา นี่นะคะพ่อบ้านแล้วก็ปลูกเพิ่มอีกละค่ะ ปลูกเพิ่มอีกเมื่อวานนี้ อันส่วนที่เฮาปลูกไว้กำลังงามค่ะพุ่นน่ะ ได้พายางไปเบิ่งไกลๆเนาะจ้ะเนาะ ปลูกไว้ก็เอาไว้อยู่ไว้กิน แล้วก็ดูสิได้เสียหญ้าเสียค่าพรวนดินพรวนหยังให้ พื้นที่ของเฮาไปในตัวเนาะค่ะ คนหญ้าออกเสียหญ้าออกมันก็เป็นการพรวนดินอีกอย่างหนึ่ง เฮ็ดให้ดินร่วนซุยเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วก็สิได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยบำรุงแร่ธาตุของเขาไป ถ้าปล่อยถิ่มรกร้างมีแต่หญ้าหลายดินก็แก่นนะคะ ดินมันก็แก่น เสร็จแล้วเราก็เลยว่าเออหม้องนี้บ่ได้ปลูกหยังจักเทื่อ เสร็จแล้วก็เลยลงมาถางออก แล้วก็เอาข้าวโพดมาปลูกทดแทนเนาะจ้ะ เดี๋ยวยางไปเบิ่งข้าวโพดที่แม่บ้านปลูกไว้ ใส่ปุ๋ยแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ ถามว่าใส่ปุ๋ยบ่เฮาก็ใส่อยู่ค่ะ แต่บ่ได้เน้นว่าจะต้องหลาย ก็คือก็สิมีเขาเอิ้นว่าอ้อยเนาะค่ะ อ้อยเขานิดๆหน่อยๆ เสร็จแล้วเฮาก็บำรุงด้วยฝุ่น ฝุ่นขี้งัวเฮานี่ล่ะจ้ะ หดน้ำฮอร์โมนแหน่ ปุ๋ยชีวภาพไอ้ที่พ่อบ้านเราเฮ็ดไว้แหน่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแหน่จั่งซี้เนาะค่ะ แต่ถามว่าถ้าฉีดยาแบบใส่ใบใส่หยังเลยบ่นี่ บ่มีค่ะ เฮาสิบ่เน้นการฉีดยาแล้วก็จะไม่มีการฉีดยาเลย ประกันได้ว่า ที่แม่บ้านปลูกทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในสวนนี่ปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าปลูกให้เจ้าของกิน เหลือจั่งขายเนาะค่ะเนาะ นี่ละจ้า มื้อเช้านี่ก็พ่อบ้านเราก็เอาน้ำ น้ำหมักมูลงัวเนาะค่ะเนาะที่เราหดบักเขือไปมาหด แต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วเราก็เอาปุ๋ยมาใส่แล้วค่ะออยปุ๋ยเขา ปุ๋ยกับปุ๋ยยูเรียธรรมดานี่ละค่ะใส่นิดนึง ให้เขาไว้ ได้เขียวได้ แข็งแรงเนาะค่ะเนาะ เสร็จแล้วก็สิมาพรวนดินเสียหญ้าออกให้เอาฝุ่นมาโหย แต่ที่เห็นว่างๆอยู่พูน พ่อบ้านเราก็ลงใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยถ้ามันพรึบมันต้นใหญ่ต้นหยังแล้วก็สิมาถ่ายออกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้ากินนำกันเด้อจ้า <laughs> ข้าวโพดที่สวนทิวหนองหวายเหมือนเดิมสวนตรงนี้ก็คลองน้ำของเฮาเหมือนเดิมค่ะ ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งช่วงนี้น้ำมันก็ลดลงจักหน่อย เพราะว่าแหล่งน้ำที่เฮาสิสูบใส่มามันก็หมดแล้วค่ะ พอดีพ่อแม่พี่น้องเขาเจ้าก็สูบใส่ใส่นาค่ะใส่เขาเนาะ ช่วงนี้ฤดูกาลเฮ็ดนา ก็เลยฝนสิลาค่ะ ก็สิรอน้ำฝนช่วงต่อไป เตรียมมีสารเขียวแล้วเขาก็สิสูบมาใส่ไว้ทอนไว้ ให้ทุกหม่องทุกบอนอยู่ในสวนทิวหนองหวาย ให้มันเต็มจ้ะ ตอนนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสูบใส่นาก่อน เดี๋ยวจักหน่อยก็จะเป็นทุ่งรวงทอง น้ำก็บ่อึดดอกเนาะค่ะช่วงที่เพิ่นเป่งออกจากนา นี่ล่ะค่ะ ก็พอได้หดต้นไม้ต้นไหล หญ้าหมองข้างๆคลองนี่ก็ไว้รอพอลุงตัดให้งัวเนาะค่ะเนาะ จะเป็นหญ้าหวาย ก็แจมด้วยเห็นถุงขาวๆนั่นก็ ห่อบักซีดาไว้จ้ะ บักซีดา นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศในช่วงนี้ของสวนทิวหนองหวายก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ ต้นหมอกต้นไม้ของเฮา ก็รอน้ำฝนค่ะฝนก็เป็นทรงทิ้ง ถิ่มช่วงเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยตกดีปานใดแต่ว่าสองสามมื้อว่างหัน สองมื้อบ่จ้า ก็ตกลงมาโอ้น้ำเทวดาตกลงมาต้นไม้ต้นไหลก็ดีใจอยู่เนาะค่ะ เอารอต่อไปจ้ะ ตรงนี้ก็แม่บ้านก็มาลงข้าวโพดไว้คือกันค่ะ เกิดปลาล้อมปลาแหลมเนาะ ก็สิบอกว่ามันเป็นคล้ายๆว่าดินเป็นดินหินเนาะมองนี่ ขุด คลองขึ้นมาเป็นดินหินดินแกนๆเดี๋ยวค่อยดูแลกันไปจ้า สิมาเสียหญ้าออกให้เขาอยู่ มองนี่บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้ล่ะสิมาเสียหญ้าเสียค่าออกให้เสร็จแล้วก็สิใส่ปุ๋ยอ้อยปุ๋ยจักหน่อยนึงพอให้เขาสวยๆนี่จ้ะ ปลูกไว้กินของเราเนาะค่ะเนาะส่วนบริเวณบ้านของกบกับปล่อยกบน้อยแล้วเนาะค่ะ ปล่อยกบไว้ร้อยกว่าตัว ได้เบิ่งว่าสิเห็นบ่ได้ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวย่างเข้าไปใกล้ๆก่อน นี่ค่ะ บ่ค่อยเห็นเขาแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอยู่ในไอ้ บ่อกบมันก็จะรกๆจักหน่อยเนาะ ก็สิมีป่าหญ้ามีป่าผักบุ้ง แต่ว่าเห็นหัวปะเลาะปะและอยู่ค่ะ พ่อแม่พี่น้องอาจสิมองบ่เห็น แต่ว่า เขาอยู่ในน้ำ <laughs> เห็นหัว นี่ค่ะประมาณนี้ล่ะค่ะ ปล่อยลูกกบเข้าไปประมาณร้อยห้าสิบตัว นี่ค่ะบุ๊บอยู่นั่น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 ขึ้นมาทักทายพ่อแม่พี่น้องเด้อลูกเด้ตัวใหญ่แล้วเด้อค่ะ สองนิ้วแล้ว สวัสดีสวัสดีจ้ากบน้อยสบายดีไหมเฮโร นี่แหละค่ะ <laughs> พี่น้องจ๋า <laughs> นี่บักบวบค่ะ พ่อแม่พี่น้องเห็นบักบวบบ่จ้า มื้อนี้สิเก็บบักบวบไปผัดใส่ไข่อยู่ นี่ค่ะ บ่ได้ย่างมาเบิ่งพ่อบ้านแล้วก็บ่ได้ปิดไปเนาะค่ะ บ่ได้ย่างมาเบิ่งช่วงจันทร์ถึงศุกร์นี่กลับค่ำทุกมื้อ ก็เลยเป็นว่าบ่ได้ย่างมาเบิ่งไอ้ผักมื้อนี้วันเสาร์เนาะค่ะ วันนี้วันเสาร์ถ่ายทำวันนี้วันเสาร์ ก็เลยเป็นวันหยุด ก็เลยมาพ้อบักบวบโอ้ยดกค่ะอีหลีค่ะ พูดนะคะ หน่วยใหญ่ๆใหญ่ๆเริ่มแก่แล้วก็มี มื้อนี้สิตัดไปอยู่ค่ะ บวบจ้าบวบผู้ใดต้องการบวบเนาะนี่ <laughs> มาได้อจ้ามาเอาไปผัดนำกัน สวยงามงามเลยค่ะ ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมสโลแกนบวบธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ บวบหวานหวานอีหลีเด้อค่ะนี่บ่แม่นว่าแม่บ้านสิเว้า <laughs> แค่ว่าจั่งซี้เด้อค่ะแต่ผู้ใดได้กินนี่หวาน ขอรับรองเลย <laughs> ตรงนี้ก็สิเป็นทางย่างเนาะค่ะแต่ว่าข้างๆนี่ก็ปลูกเป็น หัวละค่ะ ผักไส้แน่ผักไส้ก็คือมะระขี้นกเนาะค่ะ ผักปังแน่บวบแน่ ข้างนี้ก็จะเป็น ฝรั่งกิมจูของเราสุกกับบ่ทันดอกจ้า สุกแน่พ่อบ้านก็มาปิดไปแล้วห่อไว้ ช่วงนี้บ่ทันได้ดกปานใดเนาะค่ะ ก็แค่พอได้กินกินส้ม ยามกลางเว็น <laughs> นี่ละจ้าวิถีชีวิตสวนทิวหนองหวาย ชีวิตเกษตรของเฮา อยู่แบบพอเพียง มีความสุขเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดได้มาสัมผัสได้มาเฮ็ดนี่ก็สิได้รู้ล่ะค่ะ บ่ได้วุ่นวาย เนี่ยค่ะ ยอดผักปลัง อาจสิบ่อัวปานใดเด้อจ้า ก็อาจสิบ่อัวบ่อัวก็คือบ่อิหยังก็ค่ะ มันมันบ่ใหญ่ปานใดนะจ้า เพราะว่าช่วงนี้ <laughs> น้ำฝนก็บ่ค่อยอันนี้ เฮาก็หดธรรมดา หดน้ำให้เขาไปธรรมดา อยากกินอ่อมหอยเลยแม่นบ่ค่ะ ผู้ใดเห็นน่ะ <laughs> อยากกินอ่อมหอยเลยจ้า เอาไปหาหอยมาแล้วมาเอาผักปังไปอ่อมใส่เด้อค่ะ ค่ะพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้เลี้ยวออกไปทงไฮ่ทงนาเนาะค่ะเนาะ ก็เขียวชะอุ่ม ช่วงนี้ก็ฤดูกาลเฮ็ดนาของภาคอีสาน นาปี นี่ล่ะค่ะ ท้องทุ่งสีเขียว จักหน่อยก็สิเป็นทุ่งรวงทองเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศ บรรยากาศ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่รับชม จังใดก็ฝากสวนทิวหนองหวายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแน่เด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้นำแน่เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจสวนน้อยๆหม่องนี้แน่ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ